สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องโกเต็กพาแดกวันนี้มากับ Thank you นะครับผม
ดูนี่นะคะ นี่มันยังไม่ตายนะคะทุกคน นี่ไงดูไอ้ตัวนี้สิคะมันยังไม่ตายเลย
เรียกกุ้งเต้นครับผมมากินกันเลยไม่ต้องพูดมากมา
โอ้
เลย
คน
กันเลยมีกับแก้มมันเนื้อกับผักแก้มเงินมาลากินนกเนาะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ
หอมไปเรื่อย กินคนน้อยกินเป็นบ่ไม่รู้
หนูกินข้าวกุ้งเพราะหนูชอบกินกุ้ง กุ้งอร่อย อร่อยมากเลยค่ะทุกคนกินไหมคะเดี๋ยวป้อน โอ้ อร่อยไหมคะ อร่อยเหรอคะ
คำโตมา
ถ้าไม่มีตัวไหนกระโดดออกไปใช่ไหม ไม่มีตัวไหนกระโดดออกไปใช่ไหม ตัวนี้เดินแล้ว หนูกินตัวที่เดิน ว้า หนูกลัว
โอ้ไข่
อุ้ย อุ้ย อุ้ยพ่อดูตัวนู้นพ่อดูตัว
ดูกระโดดดูกระโดด ดูกระโดด
ว้า หนูคิดว่า พ่อดูตัวนี้โอมีไม่งี้ไม่งี้มี
เอากินดิ
ไปกินเลย
กินไหมกินไหม
ไอตัวนี้มันเต้นอยู่เลย โอ้ กลัวมันกัดอ่ะมันกัดไหมอ่ะ
เอาน้องมากินกันนะ
ตัวนี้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 หัว
ยำกุ้งเต้น
ตัวนี้หัวคอ โอ้มันกลัวหนูกลัว เกือบมันเดินกระบูแล้ว โอ๊ยโอ๊ยพ่อตัวนึงกระโดดลง
น้อง
พ่อตัวนึงกระโดดลง
เนาะ กินยำกุ้งเต้นกัน ข้าวไปแม่เดี๋ยว
แม่ไม่อยาก แม่ก็หนูยังไม่ได้กินข้าว เอาช่วยหนูด้วยตัวนี้มันกินไม่ได้ เอาช่วยหนูด้วยตัวนี้มันกินไม่ได้ หนูต้องทำให้มันหอยท้องก่อนถึงจะกินได้ อะ ว่า ผักหล่นทำไมอ่ะ หนูดึงตรงนี้มันดึงตรงนี้มัน ตรงนี้มัน งัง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  กัดมือพ่อไหม ไม่กระดุงใช่ไหม
เอาเนาะ กินกุ้งเต้นกัน ทำยังไง
มีกุ้งติด
กุ้งกัน
เห็นแต่ปาก
กินกุ้งเต้นกันนะพี่น้องมา ทำไง
ตัวไหนนี้หนูกินเลย หนูรอข้าวไว้อยู่นะ ร้อน ร้อน ว้าว
มา กินกันมา
I love you รักทุกคนนะคะ รักกิน รักทุกคนนะคะ I love you I love you ตัวไหนหนีตัวไหนก็หนีพ่อตัวนี้ก็หนี ตัวนี้ก็หนีอยู่แล้ว
เอาหน่อย
มันบอกว่าตัวนี้ก็หนีอยู่แล้ว
ครับเนี่ย
เป้า ตกใจ พ่ออีกตัวนึง
เอาไปเนาะ ว้าวุ่นเลยวันเนี้ยว้าวุ่นเลยนะ
ดูสิ ตุ้งตา ตุ้งตา อร่อย พ่อมันไม่โดนหน้าหนูเลย
อ่ะเนาะ ไปกุ้งเด้อ แกมลาชินกเนี่ย
อร่อยไหม พ่อตัวนี้ก็หนี ตัวนี้หนีไม่รอดแล้ว ไม่ติดไหม
อืม
มันหนีไปไหนนะ
นะ เอามา ไปกุ้งกันนะนี่เอ้ยกุ้ง กับลาชินกมา อืม พักทาง
อร่อย
กระกุ้งมา
อืม
พอได้เลยพี่น้อง
ฮะ มันดื้อมากเลย อร่อยมาก
แซ่บอ่ะ
สามตัว แซ่บ
กินเป็นเหรอ
เป็นคุณครูเคยให้หนูกิน
ใครนะ
คุณครู
โอ้กินกุ้งเต้นด้วยเหรอไม่หรอก
เพื่อนๆด้วยนะ
ลองมา
แซ่บมากเลยค่ะ ใครกินนะ มาบ้านน้องแตงกิ้วกันที่ลากับพ่อหนูได้เลยค่ะพ่อน้อง พ่อชื่อน้องแตงกิ้วกันที่ลา อร่อยมากนี่ขึ้นมาแล้วก็
มา
จน
เนาะ
พ่อตัวนึงก็หนี โอ้โหกินกุ้งตัวไม่หมด
ทำไทยแล้ว ทำเนี่ย
อร่อยมาก จิ้มกุ้ง จิ้มมันเข้าไปเอง จิ้มมันเข้าไป
ขอทานหน่อย
อร่อยกินหมดเลย อร่อย อร่อย อร่อยมาก อร่อย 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 อร่อยจัง กินไหม
อิ่มแล้ว
แต่หนูยังไม่อิ่มเลย เฮ้ย อีกตัวหนึ่งกระซ่อน กินมาให้หน่อย หนูกลัวมันอะ ไอตัวนี้ยังไม่
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
ตัวหนึ่งเด้
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโกเต็กพาแดกนะครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ เกล